สวัสดีค่ะทุกคน นวดข้าวเสร็จแล้วก็อัดฟางต่อเลยนะคะ อัดฟางเสร็จแล้วก็สิขนเข้าเฮือนเนาะ โอ้โห บ่แล้วง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนา อัดเฟืองให้วัวให้ควายต่อเนาะค่ะ มาดู ถ้ามันมีหลายมันก็สิหล่นเร็วแน่เนาะค่ะ รถอะไรลูก อู้ นกเยอะจังเลย นกมากินแมงแน่นอน อัดหมดแล้วนะ พอเหลือแต่มันนี่นะ ทางพุ้น ทางพุ้นเลย อัดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่ <laughs> หน้าพุ้น บ้านสนวนกันแล้ว ผู้ใดละเอา บ่ได้ดอกว่า ได้แค่สองสามก้อนละ รถอะไรลูก ตารถอะไรครับ เถ้าแก่มาดู มาดูงานครับ อยู่นี่แหละ เถ้าแก่ว่าอย่างไร ก้อนละจักบาทพ่อ ก้อนละ 12 บาท ไปเบิ่งก้อนละ 12 บาทใหญ่ส่ำใด ไป โอ้ย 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 เกือบตก กัดเลย <laughs> นี่ เออ เอาส่ำนี้เลย ยาวหลายก็ คือปีกายยาวหลายก็ยกขึ้นก็ตกหมด ตาลมานี่ลูก รถไปนู่นแล้ว มานี่ อุ้ย รถมาแล้ว รถมาแล้ว เดี๋ยวรถชนได้ มาแล้ว มาแล้วครับ เหลืออีกนิดเดียว น่าจะได้ประมาณ 200 ก้อนแหละ ถึงบ่ หมดไร่หมดนา อ่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย จบคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อนครับผม